คู่พระนาง มิกค์ ทองระย้าและนางเอกสาวแซมมี่ เคาวเวลล์ กับละครเรื่องใหม่ทะเลลวงของช่องเจ็ดค่ะ บริษัทจำกัดมีเดียซีน ได้ฤกษ์งามยามดีบวงสรวงละครเรื่องใหม่ทะเลลวง ซึ่งนำแสดงโดยคู่พระนางมิกค์ ทองระย้าและนางเอกสาวแซมมี่ เคาวเวลล์ค่ะ ต้องชมให้ได้นะคะกับละครเรื่องใหม่ของช่องเจ็ดจ้ะ ขอบอกเลยค่ะว่าละครเรื่องนี้เข้มข้นมันสุดๆเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ